นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าร่วมโครงการวัยรุ่นวัยใส ใส่ใจสุขภาพ เทศบาลเมืองชลบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้มีการจัดทำโครงการวัยรุ่นวัยใส ใส่ใจสุขภาพ เทศบาลเมืองชลบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงเรื่องเพศศึกษาที่ถูกต้อง สร้างทักษะชีวิตและเทคนิคการปฏิบัติเมื่อยามจำเป็น ในการป้องกันตนเองจากการเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการป้องกันตนเองจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร และเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายและการบูรณาการแบบมีส่วนร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ ในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โดยโครงการดังกล่าวนี้ได้มีการกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนในเขตเทศบาลทั้ง ห้า แห่ง จำนวน สองร้อยสี่สิบ คน แบ่งการฝึกอบรมรวมทั้งสิ้น สอง วัน วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน